สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คนเกิดวันศุกร์ในเดือนนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะดูในรูปแบบเซนติคอร์สทั้งหมด สิบ ใบด้วยกันนะครับ ให้คนเกิดวันศุกร์ตั้งจิตตั้งสมาธิไปพร้อมๆกับการสับไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นหกถ้วย ใบที่สองไพ่ขึ้นเป็นเก้าเหรียญ ใบที่สามไพ่ขึ้นเป็น The Moon ใบที่สี่ไพ่ขึ้นเป็นแปดไม้ ใบที่ห้าไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วย ใบที่หกไพ่ขึ้นเป็น The Hangman ใบที่เจ็ดไพ่ขึ้นเป็นแปดเหรียญ ใบที่แปดไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญ ใบที่เก้าไพ่ขึ้นเป็นสามดาบ และใบสุดท้ายใบที่สิบไพ่ขึ้นเป็นสี่ดาบ คนเกิดวันศุกร์อันดับโดดเด่นอันดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการเงินนะครับนะคนเกิดวันศุกร์เนี่ยไพ่ขึ้นทั้งเอ่อเจ็ดเหรียญแปดเหรียญแต่ก็เก้าเหรียญขึ้นมานะครับในเรื่องของการเงินมีคนคอย support นะตำแหน่งตัวตนไพ่ขึ้นเป็นหกถ้วยเห็นไหมมีคนมาคอย support ดูแลนะครับในเรื่องของการเงินมีโอกาสดีๆเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับไพ่ขึ้นเจ็ดเหรียญคือการลงทุนนะการรอคอยจากการลงทุนหรือว่ามีการทำงานแล้วมันได้รับผลตอบแทนที่ดีในช่วงเดือนนี้นะครับมันไพ่ขึ้นเก้าเหรียญบ่งบอกว่ามันมีในเรื่องของถึงแม้จะมีเรื่องของรายจ่ายอะไรบางอย่างเข้ามาเนี่ยมันสามารถจัดการหรือคลี่คลายไปได้นะครับขึ้นอยู่กับปัจจุบันด้วยนะว่าคุณจะมีการเก็บเงินเก็บทองได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับเพราะว่าทำมันก็ได้แต่ว่าพอทำแล้วบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องเก็บด้วยเพราะว่าในเรื่องอนาคตมันก็มีเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นแต่ซึ่งในภาวะในเดือนนี้มันเป็นเดือนของการที่มันมีเงินที่มันไหลเวียนเข้ามาโอกาสดีๆมันไหลเวียนเข้ามาทำให้คุณต้องมีการวางแผนการเงินให้มันรัดกุมหรือดีมากขึ้นก็จะช่วยหนุนนำให้ในเรื่องการเงินไม่ตกไม่หล่นไม่ขัดสนในอนาคตนั่นเองนะครับโดดเด่นอันดับที่สองนะครับได้แก่ในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการงานคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเอ่อเป็นช่วงของการเสาะแสวงหาโอกาสกับผู้หลักผู้ใหญ่นะสำหรับคนที่กำลังหางานเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ยังมีความกลัวกังวลอยู่ว่าจะทำได้หรือเปล่ากับการไปสมัครไปสอบหรือการวางแผนกับตัวคุณเองแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้แต่คิดเยอะไปหน่อยไอ้ความคิดเยอะเนี่ยไพ่ขึ้นเทงแมนไพ่ขึ้นเดอะมูนความสับสนวุ่นวายไพ่ขึ้นสี่ดาบเนี่ยแล้วไพ่ขึ้นสามดาบอีกโอ้โหมันมีความเครียดสะสมเต็มไปหมดแต่จริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยมีความรู้มีความสามารถคุณสามารถทำได้นะแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะฟังเสียงนกเสียงกาเยอะเดอะมูนคือมันเหมือนฟังเสียงซุบซิบนินทาคนนู้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดแบบนี้เอามาใส่ใจเยอะเกินนะเออมันทำให้เราทุกข์ใจไปเองนะบางทีคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกันทั้งหมดหรอกนะมั่นใจตัวเองเข้าไว้นะคนเกิดวันศุกร์นะเออคุณจะได้มีกำลังใจนะที่จะทำให้มันเกิดความสำเร็จนั่นเอง รวมไปถึงในเรื่องของคนที่งานประจำนะครับหรือทำงานราชการเนี่ยอืมคือในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการมองนะมองแล้วก็ดูว่าใครทำอะไรอย่างไรนะครับในเรื่องของโอกาสต่างๆเนี่ยเออมันเป็นเริ่มที่จะต้องมีการคิดเยอะๆนะเออวางแผนให้มากนะครับโอกาสดีๆเนี่ยมันมากับเอ่อการที่คุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยบางที การทำอะไรในห้องช่วงนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนนะในเรื่องของการงานนะโอกาสต่างๆมันมากับผู้หลักผู้ใหญ่มาจากการช่วยเหลือ เกื้อหนุนเกื้อกูลคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรืออ่าการจะทำอะไรก็ตามมันต้องใช้ใจแลกใจนะเออการที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างบางครั้งมันเป็นบุญคุณหรือเป็นประโยชน์ให้กับคุณในอนาคตนะครับเพราะว่า พลังงานของอนาคตเนี่ย ในเรื่องของปัญหาต่างๆมันจะเกิดในอนาคตมากกว่าแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องสร้าง connection นะสร้างโอกาสดีๆเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มันจะช่วยหนุนนำให้ในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการถูกการแก้ไขปัญหาในอนาคตเนี่ยมันจะดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการขยับขยายโอกาสดีๆลูกค้ามีลูกค้าปังมีคนเข้ามานะครับในเรื่องของ เอ่อการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยต้องดูในเรื่องของหุ้นส่วนต้องดูในเรื่องของลูกน้องต้องคุมในเรื่องของสิ่งต่างๆให้มันมีความราบรื่นไหลรื่นมากยิ่งขึ้นมีความโฟล์มากยิ่งขึ้นนะครับถามว่าดีดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการงานเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่มันทำต่อสร้างต่อมากกว่านะมันเป็นจุดที่เหมือนต้องทนต่อสู้ต่อไปนะเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จในอนาคตถึงแม้ว่าจะมีความเครียดเข้ามาอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับในเรื่องของการฟันฝ่าอุปสรรคส่วนใหญ่แล้วมันเป็นความ คิดเล็กคิดน้อยของตัวคุณมากกว่านะครับอันดับที่สามนะครับได้แก่ในเรื่องของความรักนะครับเออความรักในช่วงนี้เป็นช่วงของการให้ใจนะมันมีความรู้สึกอึดอัดใจเยอะเหมือนกันนะในเรื่องของความรักคนโสดในช่วงนี้เป็นช่วงของการรอคอยนะรอคอยให้เอ่อหลายๆอย่างมันดีขึ้นรอคอยให้พลังงานความรักมันดีขึ้นมันมีความรอคอย ใครสักคนที่จะมาเติมเต็มความรู้สึก นะให้กับตัวคุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นไพ่ขึ้นหกถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความรู้สึกที่มันเหมือน ระลึกถึงเรื่องเก่าๆความรักเก่าๆอยากจะมีเหมือนดังเดิมสร้างความสุขให้กับตัวเองมันเหมือนอยากจะอยู่พื้นที่ที่คุณเนี่ยเคยมีความสุขแต่ถามว่าตอนนี้มันมีความสุขดีไหมมันก็ไม่ได้แย่แต่มันก็ยังเหมือนเป็นอารมณ์แบบเงาๆเออมันก็อยากจะให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นอยากจะมีความรักที่เข้ามาสักทีหรือให้มันพ้นในเรื่องของความอึดอัดใจนั่นเองนะครับสำหรับคนมีคู่เนี่ยไปขึ้นในเรื่องของการพูดการคุยนะในเรื่องอดีตที่มันมีการกระทบกระทั่งกันมันต้องคุยให้จบนะให้สิ้นไม่งั้นปัญหาจะเกิดได้ด้วยนะครับไพ่ขึ้น The Hangman คือคำผิดอะไรบางอย่างที่มันเหมือนเราคอยจะคุยกันอ่ะอืมเราคอยจะเคลียร์กันให้มัน ไม่มีอะไรที่มัน มีความขุ่นใจกันมีความขัดข้อง ในเรื่องของพลังงานจิตใจที่มันเคยมีปากมีเสียงเคยมีความงอนยังไม่ง้อกันเนี่ย หันหน้ามาคุยกันอย่ามัวแต่รอนะพูดคุยกันเยอะๆเพื่อจะสร้างสรรค์พลังงานให้เกิดความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะ เสริมในเรื่องของความรักคุณควรจะไปไหว้อะไร ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีนะครับไพ่พระแม่ลักษมีเนี่ยในช่วงนี้ให้คุณไปไหว้เทพเทวาที่เกี่ยวข้องเนอะประเภทผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงนะครับเอ่อพลังงานของ เทพเทวานะที่เกี่ยวข้องกับการประทานพรในเรื่องของการเงินนะความมั่นคงนะพลังงานการปกป้องการดูแลเรื่องของพลังงานของโชคลาภนะครับเทพเทวาที่คอยปกปักรักษานะครับหรือคุณสามารถจะไหว้ได้ทั้งพระแม่ลักษมีนะหรือจะเป็น เอ่อ ไม่ใช่ผู้หญิงก็จะเป็นในเรื่องของพระนารายณ์ก็ได้นะครับหรือเอ่อคุณสามารถจะไหว้ประเภทเกี่ยวกับผู้หญิงที่ มีศีลมีธรรมนะครับหรือไปไหว้เกี่ยวกับแม่ชีบุญเรือนก็ได้นะครับเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงเป็นแม่ชีเป็นนักบวชก็ได้เหมือนกันนะหรือเป็นในเรื่องของการไปไหว้นะครับเกี่ยวกับบรรพบุรุษที่เป็นผู้หญิงก็ได้เหมือนกันนะครับ พลังงานนี้นะครับจะส่งเสริมในเรื่องของความรักให้คุณเนี่ยมีความสมหวังที่ดีอ่ะดูซิว่าท่านจะว่าอย่างไรบ้างนะครับ ขอสื่อพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะดูซิว่า จะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นหนักหน่วง นะครับหนักหน่วง ไพ่ขึ้นเป็น อำนาจ ไพ่ขึ้นเป็นตัดขาด อืมนะพอในเรื่องของความรักเนี่ย หลายอย่างมันเกิดขึ้นให้คุณต้องตัดสินใจนะไม่ก็แต่ก็ต้องรีบตัดสินใจนะคือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านบอกเลยว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยอย่าเอามาแบกเอาไว้นะยิ่งแบกยิ่งทุกข์ปล่อยวางซะบ้างหินที่แบกไว้เนี่ยวางมันก็เบาลงแล้วนะอย่ามัวแต่แบกความทุกข์ทุกข์นี่มาจากอะไร อดีต อนาคตเห็นไหม อดีตอนาคตเนี่ยมันแบกรับเรื่อยๆไม่ไหวหรอกนะคุณจงวางไว้แล้วก็อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณต้องมีสตินะคุณสามารถที่จะจัดสรรจัดการในเรื่องความรักไปได้ไม่ว่าจะเป็นในอะไรก็ตามตัดทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณทุกข์ใจ หรือในเรื่องความรักมันอยู่ที่คุณจะ ตั้งใจจะทำอะไรมากกว่าหรือคุณสามารถจะไปขอพรนะครับกับพระแม่ลักษมีได้นะคุณสามารถไปขอพรได้ที่ไหนที่เกสรวิลเลจนะให้ท่านปกปักรักษาประทานพรหรือคุณศรัทธาเทพที่เป็นผู้หญิงองค์ใดก็ขอให้ไปขอพรกับท่านให้ท่าน เสริมดวงในเรื่องความรักของตัวคุณให้สมหวังดังใจด้วยเช่นกันนะครับ อันดับที่สี่นะครับนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพในช่วงนี้ระวังเรื่องของ เอ่อ การปวดหัวไมเกรนนะหรือความคิดมากคิดเล็กคิดน้อยไปขึ้นเดอะมูนนะความคิดเล็กคิดน้อยความคิดมากมันทำให้คุณป่วยนะครับทำให้แบบ ป่วยแบบนอนเหมือนแบบอยากจะพักผ่อนมันเหมือนไม่มีไฟไม่มีพลังงานในการทำงานไม่มีพลังงานในการใช้ชีวิตมันรู้สึกเหนื่อยๆเหนื่อยๆนะทั้งกายและก็ใจในช่วงนี้ยิ่งถ้าใครทำอะไรหนักๆหน่วงๆมาเนี่ย มันก็จะส่งผลกับ ร่างกายและก็จิตใจตัวคุณด้วยเช่นกันระวังให้ดีนะครับ มาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าที่จะเสริมในเรื่องของ สุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะครับจะต้องไปไหว้องค์ใด ไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้ากวนอูนะครับเทพที่เป็นผู้ชายนะเทพที่เป็นนักรบนะประเภทที่เป็นนักรบ เทพที่เป็นบูรพกษัตริย์ไทยหรือบูรพกษัตริย์องค์ใดๆนะ ชาติใดๆก็ตามนะครับหากใครมีความศรัทธาเทพที่เกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์การปกปักรักษาการคุ้มครองนะครับท้าวเวสสุวรรณนะหรือเทพเทวาที่ในสายทางจีนเลยนะเป็นเทพเจ้ากวนอูหรือเป็นเทพที่เกี่ยวข้องนะกับตัวคุณที่คุณมีความศรัทธาอย่างที่บอกไปทั้งหมดทั้งหมดนะครับอ่ะ มาดูซิว่าในเรื่องสุขภาพนะครับเทพเทวาที่คุณนับถือที่คุณบูชานะท่านจะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นสติปัญญา ไพ่ขึ้นเป็นจักรวาล ไพ่ขึ้นเป็นฟื้นฟูนะครับในเรื่องของ การดูแลสุขภาพไพ่ขึ้นฟื้นฟูคือดูแลสุขภาพตัวคุณให้ดีนะอะไรก็ตามที่มันไม่ดีอะไรก็ตามที่มันทำลายสุขภาพร่างกายเนี่ยก็ต้องฟื้นคืนให้มันดีขึ้นนะเกิดจากการดูแลสุขภาพนะออกกำลังกายหรือว่าไปพบแพทย์บ้างนะครับหรือใครมีเรื่องภาวะจิตใจที่ไม่โอเคเนี่ยต้องผ่อนคลายจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะในเรื่องการฟื้นฟูพลังงานจิตใจหรือการหาอะไรทำให้ตัวคุณเนี่ย ไม่เกิดโรคเกิดภัยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจหรือการไปไหว้พระการไปสวดมนต์การไปปฏิบัติธรรมเพื่อจะฟื้นฟูจิตใจอันเนี้ยก็เป็นการเสริมสติปัญญาเสริมทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจทุกคุณด้วยนะครับรวมถึงคุณสามารถจะไปไหว้นะครับเทพเทวาที่คุณนับถือหรือเทพเจ้ากวนอูได้นะครับให้ท่าน ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับให้คุณมี ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีคุณสามารถจะไปไหว้เทพเจ้ากวนอูเนี่ยที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานนะครับให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองนะหรือ คุณพบเจอศาลเจ้าพ่อกวนอูที่ไหนก็ได้ใกล้บ้านคุณเนี่ยก็สามารถที่จะไปไหว้ได้เหมือนกันนะเอาแบบใกล้คุณก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปคลองสานที่เดียวแบบเท่านั้นนะเออเราไปที่มันใกล้ที่มันเป็นศาลใกล้บ้านก็ได้โดยเช่นกันนะครับ อันดับที่ห้านะครับนั่นคือเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภในช่วงนี้เป็นช่วงของเอ่อเงินมันมากับเรื่องของการกระทำมากกว่าไปขึ้นเป็นแปดเหรียญนะมือมากับการกระทำนะเหมือนแบบทำแล้วมันได้เงินทำแล้วมันเหมือนเป็นการรอคอยมากกว่าที่จะแบบหวังพึ่งโชคลาภนะไปเป็นเดอะมูนไปขึ้นเป็นเอ่อสี่ดาบมันเป็นการรอคอยให้ในเรื่องของเงินที่มันมาแบบฟลุกๆเนี่ยเข้ามาในอนาคตมันเป็นเรื่องของการที่ต้องเสริมดวงสร้างในเรื่องของบุญในเรื่องของกุศลในเรื่องของเทพเทวานะครับเอาดูซิว่าคุณควรจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาองค์ใดเพื่อจะเสริมโชคลาภนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นครอบครูนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะ พ่อแก่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนนะครับเอ่อพลังงานของครูอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอ่า ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ทางใต้สายโนราเออได้เหมือนกันนะหรือถ้าเป็นทางสายครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือบูชานะหรือเป็นครูบาอาจารย์ทางบ้านของตัวคุณเป็นพ่อแม่ก็ได้นะเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะหรือเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนึกถึงเป็นเกี่ยวข้องกับผู้ชายนะเออเป็นเพศชายนะครับหรือเป็นฆราวาสเป็นพระก็ได้นะเป็นเกจินะครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ มรณภาพไปแล้วได้เหมือนกันอย่างเช่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นนะครับหรือพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อปานนะครับเป็นต้นนะครับก็เป็นพลังงานที่คุณสามารถอขอพรในเรื่องของอการ มีโชคมีลาภมีกินมีใช้นะครับดูซิว่าท่านจะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นเก็บออม ไพ่ขึ้นเป็น เปรียบเทียบ ไพ่ขึ้นเป็นตกลง ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไพ่ขึ้นชัดเจนตกลงนะการไปไหว้กับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ นับถือนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแก่ฤาษีหรือครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตามให้คุณมันสะสมสร้างบารมีสร้างบุญนะครับอยู่บ่อยครั้งอย่าเป็นคนที่มีแต่ความตระหนี่นะไม่ทำบุญเลยเนี่ยนะกุศลจะเกิดขึ้นได้อย่างไรคุณจะหวังเอาอย่างเดียวไม่ได้นะต้องทำด้วยนะทำสร้างบุญบารมีครูบาอาจารย์ก็จะคอยหนุนนำช่วยเหลือในเรื่องโชคลาภในเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆให้คุณมีแต่ความสำเร็จนะเนี่ยท่านบอกโอเคแล้วขอให้คุณเนี่ยมันสร้างกุศลเอาไว้ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีโอกาสกำเนิดขึ้นกับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับเดือนธันวาคมนะเออเป็นสิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะเออให้ทุกท่าน ไม่ว่าจะพบเจอเรื่องใดก็ตามนะทั้งในอดีต เรามาถึงสิ้นปีแล้วนะเราเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆหรือเราทบทวนตัวเองว่าเราผ่านอะไรมาบ้างและเราจะพัฒนาตัวเองต่อไปอย่างไรนั้นเป็นเรื่องของการที่คุณได้เริ่มต้นใหม่ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก็ขออวยพรให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขมีความร่ำรวยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเริ่มต้นปีใหม่ มีความสุขใหม่ๆเกิดขึ้นกับทุกคนทุกท่านนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ